สวัสดีครับนักศึกษา คราวนี้เราก็มาดูเนื้อหาส่วนที่ สอง กันนะครับ ในส่วนของบทนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาดูในส่วนของ part ที่เป็นเครื่องมือนะครับ ที่จะใช้ในการสร้างระบบสารสนเทศ ซึ่งอาจารย์ได้แบ่งออกเป็นส่วนใหญ่ๆเอาไว้ สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นฐานข้อมูลก็คือลักษณะของเครื่องเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือตัวนึงที่ใช้ในการ เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องเอามา process หรือประมวลผลเพื่อให้ได้สารสนเทศขึ้นมา ตัวถัดมาก็จะเป็นในเครื่องมืออื่นๆนะครับ เป็นเครื่องมืออื่นๆ ว่าจะเป็นอาจจะเป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ อุปกรณ์พ่วงต่อ อุปกรณ์ option เสริมอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะครับว่าในแต่ละส่วนนั้นมีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องอศึกษาแล้วก็เก็บความรู้เอาไว้นะครับ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจ ถ้าเกิดเราจะต้องให้ให้คำปรึกษา หรือเราจะต้องไปวิเคราะห์เพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศให้กับองค์กรนะครับ อันดับแรกเรามาดูในส่วนของฐานข้อมูลก่อนนะครับ ฐานข้อมูลเนี่ยถูกจัดได้ว่าเป็นเป็นหัวใจสำคัญ หรือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับของระบบ MIS หรือเป็น สิ่งที่สำคัญ สำหรับอาจารย์เนี่ยให้เป็นสิ่งที่สำคัญระดับต้นๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า ข้อมูลที่เราจะต้องเอามาประมวลผลในปัจจุบันเนี่ยลักษณะของการประมวลผลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นการประมวลผลผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ถูกจัดเก็บเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งการเก็บข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ที่สะดวกที่สุดณณปัจจุบันก็คือเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยถ้าดูตามเทรนด์เทคโนโลยีเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวนี้มีการเก็บไว้ในคลาวด์ด้วยนะครับไว้ใน เซิร์ฟเวอร์ที่เราเช่าเอาไว้ต่างหากนะครับ ไม่ได้เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราด้วยก็มีนะครับ ทำไมประเด็นนี้จึงถูกถูกไฮไลท์ว่ามันเป็นหัวใจสำคัญนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่จะเอามาทำ MIS ได้เนี่ยมันจะต้องถูกจัดเก็บเป็นระบบแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ใช้งานสะดวกเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เวลาที่เราใช้คำสั่งคอมพิวเตอร์ หรือการเขียนโปรแกรมเพื่อดึงข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในฐานข้อมูลมาประมวลผลเนี่ยมันจึงจะได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และเวลาที่ประมวลผลเสร็จ จึงจะได้ผลลัพธ์ที่สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์ของตัว MIS นะครับ อันนี้ในส่วนของภาพเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างของของฐานข้อมูลที่มีใช้ในปัจจุบันซึ่งมีเยอะมากนะครับ ถ้าไล่ไปตั้งแต่ในส่วนของระดับ Office นะครับที่พวกเราใช้ Word Excel PowerPoint เนี่ยก็จะมี Microsoft Access นะครับที่สามารถเอามาเป็นฐานข้อมูลขนาดเล็กได้นะครับ ก็ใช้งานเบื้องต้นได้ดีนะครับ แต่มันมีมันมีเขาเรียกว่า มีข้อมูลที่สามารถเต็มได้นะครับ ก็จะมาขยายใช้ในส่วนของขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นพวก เอส คิว แอล Server นะครับ ตามภาพเนี่ยก็คือใหญ่มาก นะครับ ก็จะมีในส่วนของระบบบริหารจัดการ ดี บี เอ็ม เอส นะครับที่ช่วยในการแบบจัดการในการว่าข้อมูลถูกข้อมูลผิดในส่วนของการกำหนด primary key หรืออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในส่วนของวิชาระบบฐานข้อมูลนะครับ หรือถ้าเป็นในส่วนของฐานข้อมูลออนไลน์ที่มีการนิยมใช้ก็อย่างเช่น MySQL นะครับอะไรเงี้ยก็มีนะครับ MariaDB นะครับเยอะเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่านักศึกษาจะเลือกใช้ฐานข้อมูลตัวไหน หรือแม้กระทั่งใช้ Excel นะครับมาเป็นตัวฐานข้อมูลมีไหมมีเช่นเดียวกันนะครับมีเช่นเดียวกัน ตัวถัดไปนะครับทีนี้มาดูในภาพใหญ่ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆที่ไม่ใช่ในส่วนของตัวเก็บข้อมูล ตรงนี้เราจะแยกออกเป็นในสองส่วนนะครับ คือส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์กับส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับแล้วเรามาดูในส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์เออโทษทีครับ ส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ก่อน ลักษณะที่เป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ อุปกรณ์พวกนี้จะรวมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับสวิตช์นะครับ โทรศัพท์ แฟกซ์ปรินเตอร์ เครื่องกระจายสัญญาณ อินเทอร์เน็ต อะไรก็ว่าไปนะครับ หรือแม้กระทั่งโครงข่าย network ภายในนะครับ รวมกระทั่งสายสื่อสารเนี่ย ทั้งหมดถือเป็นอุปกรณ์ที่มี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 ความสำคัญที่ทำให้เกิดเกิดการประมวลผลสารสนเทศที่ดีได้นะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าสนับสนุนแล้วก็ follow up ให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นซอฟต์แวร์นะครับ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์เนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่าซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมต่างๆ ที่เอามาใช้ในการต่างๆนะครับ เช่น Word ใช้ในการพิมพ์ Excel อาจจะใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอาไปประมวลผลใช่ไหมครับ แต่ในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยในในท้องตลาดเนี่ยเวลาเราเลือกใช้เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ถ้าถ้าให้เห็นเป็นลักษณะของของ concept ของไทยเนาะก็จะเป็นแบบแนวตั้งกับแบบแนวนอนนะครับ ลักษณะของของแนวนอนก็คือกว้างใช่ไหมครับนักศึกษา มันก็คือมีลักษณะของกว้างหมายความว่าโปรแกรมเนี่ยสามารถใช้ได้ใช้ได้หลายหน่วยงานนะถ้าพูดง่ายๆนะครับใช้ได้หลายหน่วยงานร่วมกันนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยมันก็แคบใช่ไหมครับ หน้ากว้างมันจะแคบ แสดงว่ามันก็จะเป็นชุดคำสั่งหรือโปรแกรมเฉพาะอย่าง เช่น โปรแกรมทางด้านบัญชีก็ใช้ได้แค่บัญชีอย่างเดียวใช่ไหมครับหรือโปรแกรมทางด้านการเงินอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เฉพาะการเงินอย่างเดียวนะแต่ถ้าเป็นแบบโปรแกรมส่วนฝ่ายบุคคล ซึ่งก็อาจจะสามารถใช้ทั้งฝ่ายบุคคลก็ใช้ได้ การเงินก็ใช้ได้ บัญชีก็ใช้ได้ เพราะต้องใช้ข้อมูลลักษณะของบุคคลบริหารร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นักศึกษาก็จำเอาไว้ว่าลักษณะของซอฟต์แวร์มันก็จะมี สอง แบบเนาะนะครับ ก็จะมีแบบแนวตั้งกับแบบแนวนอนนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือลักษณะของของเครื่องไม้เครื่องมือที่นำมาใช้เนี่ยเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อที่จะจะผลิตในส่วนของตัว MIS ให้ได้ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่สามารถ represent หรือว่าแสดงผลเนี่ยได้ได้หลากหลายนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเขาก็มุ่งเน้นไปที่ในส่วนของการแสดงผลที่เป็นกราฟ เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถสังเคราะห์ข้อมูลให้ออกมาเป็นกราฟได้ก็จะถูกมาใช้ประโยชน์มากขึ้นนะ ถ้าเป็นแบบ stand alone ใช้กับเครื่องก็เป็น Excel ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นใช้แบบออนไลน์เนี่ยก็ใช้เป็น Google Sheet ก็ได้นะครับ ก็ยังเป็นเหมือนก็มันก็เหมือนกับ Excel ออนไลน์ใช่ไหมครับ หรือถ้าใช้ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลอื่นๆ เพื่อให้แบบคัดกรองหรือว่าฟิลเตอร์กรองข้อมูลได้ก็ไปใช้ในส่วนของ Google Data Studio นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือโดยคร่าวๆนะครับ ที่พวกเราต้องรู้จัก แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอพอเรารู้ว่าตัวระบบสารสนเทศจะเป็นมายังไง จะสร้างได้ยังไงนะครับ มีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ย เขาก็จะมาดูว่าในการสร้างระบบสารสนเทศเนี่ยเขาก็จะมีการยึดแบบจำลองนะครับ ยึดแบบจำลอง ของตัวระบบสารสนเทศเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่ทำการศึกษาแล้วก็ดูว่าข้อมูลต่างๆมันวิ่งมายังไงนะครับ ทีนี้นักศึกษาสังเกตดูดีๆนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในสี่เหลี่ยมสีออก ชมพูชมพูเนี่ยคือภายในองค์กรใช่ไหมครับ แต่ภายในนอกเนี่ยเห็นไหมครับภายนอกเนี่ย มันจะมีแหล่งข้อมูลภายนอกที่ต้องถูกส่งเข้ามาภายในก่อน เวลาที่ที่เราจะต้อง ตัดสินใจหรืออะไรต่างๆนะครับ นอกจากข้อมูลภายในนะครับ นอกจากข้อมูลภายในเนี่ยมันจะต้องดึงข้อมูลภายนอกออกมาเข้ามาใช้ร่วมงานด้วย เอาให้เข้าใจง่ายสุดนะครับ ข้อมูลภายในสมมติว่าณตอนนี้ เรากำลังจะตัดสินใจว่า เราจะผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคดีไหมณตอนนี้นะครับ สมมุตินะ แหล่งข้อมูลภายในก็อาจจะมีเออเรามีวัตถุดิบไหม เรามีเครื่องจักรไหม เรามีคนไหม เรามีโปรแกรมไหม เรามี connection ในการ ซื้อวัตถุดิบต่างๆไหมนะครับนี่ปัจจัยภายนอกเช่นอะไรครับ เช่น เอ๊ะ ตอนนี้กฎหมายเป็นยังไง นะนโยบาย นโยบายส่งเสริมของภาครัฐมีไหมกับสินค้าตัวนี้นะครับ หรือว่าทางการเมือง เช่น โอ้ อีกวันสองวันเนี่ยก็จะมีการการปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีการเดินประท้วงอย่างเงี้ย ซึ่ง มันก็จะส่งผลเสียต่อการตัดสินใจ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลพวกนี้นะครับก็จะต้องถูกรวบรวมเข้ามาก่อนนะครับ ก็จะเป็นเฟสแรก และหลังจากนั้นมันก็จะทำอะไรครับทำการประมวลผล ทีนี้ในการประมวลผลเนี่ยมันก็จะดึงดึงข้อมูลที่เราเคยเก็บเอาไว้ในฐานข้อมูลนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับแหล่งข้อมูลภายในตัวหนึ่งนะครับ หลังจากประมวลผลแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวสารสนเทศ คนใช้มีอยู่สองคนครับ คนภายในก็พนักงาน หัวหน้างานนะใช้แล้วก็ป้อนกลับคำว่าป้อนกลับหมายถึงว่าส่ง ส่ง feedback กลับไปว่าสิ่งที่ประมวลผลแล้วเอาไปใช้งานเนี่ยอ๋อมันมันมีประโยชน์จริงไหมหรือมันจะต้องปรับหรือมันจะต้องเพิ่มอะไรนะครับ ทีนี้ข้อมูลที่เราทำเป็นสารสนเทศแล้วเนี่ยบางบางอย่างเนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะของ Open Data ก็คือถูก Public ออกไปนอกองค์กร เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบุคคลภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในองค์กรของเราเนี่ยมาใช้งานข้อมูลพวกนี้ได้นะครับ เช่นพวกนักวิเคราะห์ต่างๆ นานานะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเมื่อเขาใช้เสร็จนะก็จะเหมือนกับผู้ใช้ภายในนั่นแหละครับ ก็จะมีข้อมูลย้อนกลับไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลย้อนกลับนะครับ เมื่อข้อมูลเกิดข้อมูลย้อนกลับแล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะประมวลผลครั้งใหม่ เราจะดึงข้อมูลย้อนกลับทั้งภายในและภายนอกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งข้อมูลภายนอกนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของแหล่งข้อมูลภายนอก ถ้าเป็นป้อนกลับจากภายนอกเนาะ แต่ถ้าเป็นป้อนกลับจากภายในก็เป็นแหล่งข้อมูลภายในนะครับ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเพิ่ม เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ สารสนเทศเนี่ยมันมัน refresh ก็คือมันจะต้องอมีความใหม่นะครับ มีความทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโมเดลหรือแบบจำลองในการผลิตสารสนเทศนะครับ แต่หลักๆแล้วถ้านักศึกษาจำได้นะครับ จริงๆมันก็คืออะไรครับ input ใช่ไหมครับ input นะ input process นะ process output นะครับ output ที่มันเพิ่มเข้ามาก็เป็นอะไรครับ แค่ feedback เฉยๆนะครับ ใช้แล้วเป็นยังไง ใช้แล้วอยากได้อะไรเพิ่มไหม หรือว่าใช้แล้วดีแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าอธิบายเป็นเป็นรายตัวนะครับ ตรงนี้นักศึกษาไปไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ อ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของตัวสไลด์อาจารย์ก็จะสรุปคร่าวๆสั้นๆว่า ลักษณะของแหล่งข้อมูลก็คืออะไรครับ ก็จะมีแหล่งข้อมูลภายนอกกับภายในใช่ไหมครับ เหมือนกับที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อย่างตอนนี้เห็นไหมครับ ข้อมูลภายนอกคืออะไร ธุรกรรมทางการเงินที่ได้รับจากภายนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นภายในธุรกรรมทางการเงินเหมือนกัน แต่เป็นภายในเช่นอะไรครับ การคำนวณวัตถุดิบ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าบริหารจัดการจิปาถะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลก็คือ การดึงข้อมูลทุกๆ อย่างจากทุกๆ ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลภายนอกหรือภายในเนี่ยมาเก็บเอาไว้นะครับ มาเก็บเอาไว้ พอมันเก็บเอาไว้มากๆขึ้นนะครับ เก็บไว้มากๆขึ้น พวกเราต้องนึกถึงตอนตอน chapter แรก ๆ ที่เราเรียนกันนะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของ phase ของกระบวนการของ Data Mining ใช่ไหมครับ ก็คือการทำ cleaning data การการทำ data collection เนี่ย มันก็คือดึงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำการ cleaning นะครับทำการ cleaning เพื่ออะไร เพื่อให้รู้ว่าข้อมูลส่วนไหนที่มันมันมีประโยชน์กับองค์กรจริง ๆ ส่วนที่ไม่มีก็จะถูกตัดออกไปนะครับนั่นคือลักษณะของการเก็บรวบรวมข้อมูล การประมวลผลนะครับ เคยอธิบายไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือ เวลาประมวลผลเนี่ย สารสนเทศจะประมวลผลได้ สอง แบบก็คือแบบ batch กับแบบ real time นะครับ แบบ batch ก็คือเก็บเก็บเก็บสะสมไว้ก่อน พอครบกำหนดระยะเวลาเช่นอาจจะ หนึ่ง วัน หนึ่ง สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนเนี่ยค่อยประมวลผล หนึ่ง ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เห็นได้ชัดๆ อย่างเช่นว่าคำนวณเงินเดือนใช่ไหมครับเขาอาจจะรอดูว่าเรามาทำงานเดือนหนึ่งกี่ครั้ง สมมุติว่าถ้าเกิดการขาดหรือลาเนี่ยมันมีการหักเงินเดือนเนาะนะครับ มันก็ต้องรอก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็มาประมวลผลครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นแบบประมวลผลแบบทันที เช่นอะไรครับเห็นภาพง่ายสุดก็คืออย่างเช่นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ หรือการสั่งซื้อหรือการขายในส่วนของตัวหุ้นต่างๆนะครับ มันต้องเป็น real time นะครับต้องเป็น real time นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของกิจกรรมเราได้ทำผ่านมาแล้วเนาะ ก็ไปทบทวนอีกทีนึงนะครับ ถัดมาก็คือในส่วนของตัวฐานข้อมูลเนี่ยจริงๆแล้วเขาเขามีขึ้นมาเพื่ออะไร หลักๆแล้วคือเขาต้องการเก็บนะครับ เก็บได้นะครับ สามารถเข้าไปสืบค้นได้ แล้วก็พอครบระยะเวลาในการเก็บข้อมูลว่ามันเก่าหรือมันเอาเกินไปเนี่ย มันจะต้องทำการ delete นะครับ ซึ่งการ delete เนี่ยมีอยู่ สอง ลักษณะนะครับนักศึกษา ลักษณะแรกคือ delete คือลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ หายหายไปเลยนะครับ หายไปจากตัว device ของพวกเราเลย อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการซ่อนนะครับ เช่น ถ้าข้อมูลเนี้ยนะครับมีอายุครบ ห้า ปีแล้วเราจะมีการเปรียบปรับสถานะว่างดใช้ แล้วเวลาดึงข้อมูลขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่ดึงข้อมูลที่มีสถานะงดใช้ออกมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งหลายๆหน่วยงานที่มีหน่วยงานที่มีขนาดใหญ่เขาก็เริ่มจะใช้แบบที่สองนะครับ คือไม่ลบจริงๆนะครับ แต่เป็นการปรับสถานะในส่วนของการจัดเก็บเพื่ออะไรครับ เพราะการที่เรามีข้อมูลยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ มีหลายปีมากเท่าไหร่ มันสามารถเอามาสังเคราะห์ให้มันเป็นในส่วนของตัวเทรนด์นะครับ เทรนด์ เทรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ทางการตลาด เทรนด์ทางการผลิตเนี่ย เพื่อเอามาใช้ในการประกอบการตัดสินใจได้ ซึ่งการทำเทรนด์นะครับ นักศึกษาจำไว้เลยนะครับ มันจะต้องใช้ข้อมูลย้อนกลับนะครับ อย่างน้อยสุดนะครับ อย่างน้อยสุดคือ สาม ปีนะครับ สาม ปีนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้การที่ทำให้เกิดสารสนเทศได้นะครับ จริงๆก็ต้องมองย้อนไปตั้งแต่ step แรกเลยก็คือนู่นตั้งแต่เริ่มเริ่มทำความต้องการของรายงานต่างๆนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ รูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ใครจะเอาไปใช้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเพื่อที่เราจะได้ทำการออกแบบตัวสารสนเทศให้สอดคล้องกับคนที่ต้องการจะใช้นั่นเองนะครับ ในส่วนของผู้ใช้นะครับ เห็นจากภาพในส่วนของตัวสภาพแวดล้อมแล้วก็คือมีทั้งภายนอกและภายในนะครับ อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ภายนอกคือทุกๆอย่างเลยนะครับ ผู้ใช้ ลูกค้าหรือขายก็ได้นะครับ ผลย้อนกลับนะครับ ทีนี้ตัวตัว feedback เนี่ยมันมีเอาไว้ทำไมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะ ดูว่าถ้า feedback เนี่ยนะครับ ถ้า feedback เนี่ยมันมัน smooth หรือมันไปในทิศทางที่ดีเนี่ย มันจะส่งผลต่อองค์กรอยู่ สาม ประการนะครับ ประการแรกคือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการทรัพยากรได้ดีนะครับ ประการที่สองคือข้อมูลที่ process ออกมาเนี่ยเราสามารถใช้ในการตัดสินใจได้นะครับ และการที่เราได้ข้อมูลดีๆเจ๋งๆ แล้วตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้การขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะทางธุรกิจนะครับ สุดท้ายก็คือมันสามารถให้เราเอาไปใช้เนี่ยในส่วนของปรับปรุงในส่วนของการทำงานในส่วนระดับล่างคือระดับปฏิบัติการให้เกิดประสิทธิภาพสูงได้นะครับนี่ก็จะเป็นประโยชน์ของตัวป้อนกลับนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนิดๆนะครับ ดูตัวอย่างนิดๆถ้าถ้าสมมุติว่ามีมีประเด็นหัวข้อเข้ามาประมาณนี้นะครับ แล้วให้พวกเราเนี่ยถอดถอดประเด็นออกมาว่าเฮ้ย จากจากเจ็ดประเด็นเนี่ยพวกเราสามารถถอดได้ไหมนะครับ อย่างเช่นอ่ะถ้าเป็นร้านขายหนังสือออนไลน์เนาะแหล่งข้อมูลภายนอกมีอะไรบ้างอ่ะก็ต้องมี มีราคาต้นทุนหนังสือใช่ไหมครับ มีข้อมูลของลูกค้านู่นนี่นั่นนะครับ หรือถ้า เป็นลักษณะของข้อมูลหนังสือจากที่มีการการสั่งผลิตขึ้นมา ก็ต้องไปดูจากข้อมูลจากผู้ผลิตด้วยนะครับ ข้อมูลภายในก็อย่างเช่นกับพนักงานใช่ไหมครับที่ใช้งาน ข้อมูลการสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ การรวบรวมข้อมูลก็คือเกณฑ์การรวบรวมการสั่งซื้อจากลูกค้ามั่ง การสั่งซื้อจากของเรามั่งที่สั่งหนังสือเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็มารวบรวบยอดแล้วก็ทำทำเป็น report ซะ การประมวลผลนะครับ การประมวลผลเช่น ทำรายงานการสั่งซื้ออะไรเงี้ยประจำเดือนเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบ batch ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นแบบทันที เช่นลูกค้าสั่งมาปุ๊บ มีสินค้าอยู่ สิบ สั่งแล้ว หนึ่ง ของมันต้องลดลงเหลือ เก้า ทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการปรับ ปรับหรือลดยอด สินค้าคงคลังนะครับ อันนี้ต้องเป็นแบบ real time นะครับ การจัดการฐานข้อมูลก็คืออะไรครับ ในการจัดเก็บก็จะเก็บอะไรครับ เก็บประวัติการซื้อประวัติของคนใช่ไหมครับ หรือลูกค้า การค้นคืนหรือดึงข้อมูลออกมาแสดงคืออะไรครับ มันต้องคำนวณข้อมูลต่างๆได้ เช่น คำนวณรายการสินค้าคงเหลือมั่ง เช็คสต็อกมั่ง ค้นหาประวัติมั่งใช่ไหมครับ การลบข้อมูลก็คืออย่างเช่น ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อเข้ามาปุ๊บแต่ไม่ไม่ชำระเงิน เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น ใบรายการสั่งซื้อที่ เขาเรียกว่าที่อะไรครับ ที่ที่ไม่ success เนาะ ข้อมูลอย่างเงี้ยเราสามารถที่ลบทิ้งได้ว่าไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรนะครับ ไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรนะ การก่อสารสนเทศก็คือเริ่มต้นจากเริ่มมีความต้องการที่จะได้รายงานต่างๆ เช่น รายงานการสั่งซื้อหนังสือรายวันรายเดือนอะไรเงี้ยนะครับ ผู้ใช้ก็ชัดเจนนะครับ มีทั้งได้ทางภายนอกภายภายใน ผลป้อนกลับก็คืออย่างเช่น ยอดการสั่งซื้อหนังสือแต่เดือนดีไหม มีกำไรในแต่ละเดือนเท่าไหร่นะครับ หนังสือประเภทไหนที่ถูกยืมมากที่สุดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคือ feedback ที่จะออกมานะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราไปใช้ประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมได้นะครับ บทบาทหนึ่งของตัวสารสนเทศคือในส่วนของตัว value chain คำว่า value chain หมายถึงอะไรครับ ง่ายๆคือตัว ตัวที่มีเป็นห่วงห่วงโซ่ที่ที่มีเขาเรียกอะไรครับที่ที่ส่งเสริมเพื่อให้เกิด เกิดเกิดผลผลลัพธ์ที่ดีต่อองค์กรนะครับก่อนผลลัพธ์ที่ดีต่อองค์กรอย่างเช่นว่าถ้าเรามองตั้งแต่ผู้ผลิตนะครับผู้ซื้อผู้ขายนะครับถ้ามองในส่วนของมิติหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับต้นน้ำกับกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเนี่ยมีการสนับสนุนแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างสอดรับที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้การบริหารจัดการข้อมูลเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ มันก็ลักษณะแรกๆก็คือถ้าเป็นใกล้ๆกันก็เป็น value chain เนาะแต่ถ้าเป็นพ่วงต่อจากระบบอื่นๆด้วยก็จะกลายเป็น value system นะครับ ถ้าดูภาพเนี่ยก็อาจจะเห็นภาพชัดขึ้นเนาะกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยก็เป็นกิจกรรมสนับสนุนเพื่อให้เกิดโซ่คุณค่านะครับ นะจะจัดการทางเทคโนโลยียังไงให้มีประสิทธิภาพใช้วัตถุดิบให้คุ้มค่าใช่ไหมครับมีคน ที่มีประสิทธิภาพไม่ไม่มีมากจนเกินไป แล้วก็ไม่มีน้อยจนเกินไปนะครับ ดูถึงทั้งโลจิสติก ดูถึง marketing ดูถึงการ service เห็นไหมครับ ดูถึงกำลังการผลิต เพื่ออะไรครับ มุ่งเป้าไปที่ผลกำไร ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าขั้นตอนเพื่อให้ได้มาซึ่งโซ่โซ่คุณค่านะครับ หรือเรามองอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเหมือนกับเป็นลักษณะของหน่วยฟังก์ชันเล็ก ๆ ที่อยู่ในองค์กรที่มา support ให้องค์กรนี้สามารถขับเคลื่อนไปที่เป้าหมายได้ก็คือผลกำไรนะครับ นี่คือลักษณะของตัว value chain นะครับ บทบาทอื่นๆนะครับ ก็อย่างเช่น ลักษณะของการสนับสนุนงานในองค์กรเนี่ยก็หลักๆเลยนะครับมันอารมณ์ก็เหมือนกับประมาณว่า MIS เอาไปใช้อะไรได้บ้างในองค์กรนะครับ หลักๆก็คือ กระบวนการทางธุรกิจเนาะ เช่น ไปไปปรับปรุงในส่วนของการจัดซื้อวัตถุดิบการขายนะครับการอันประเด็นที่ สอง คือช่วยในการตัดสินใจ เฮ้ย จะลงทุนเพิ่มไหม หรือหยุดแค่นี้ หรือว่าจะทำสินค้าตัวใหม่นะครับ สุดท้ายก็ใช้ในการสนับสนุนความได้เปรียบเชิงการแข่งขัน เช่น ในขณะที่เราแข่งขันกับกับคู่แข่งเนี่ย คู่แข่งเป็นการสั่งธรรมดา แต่ของเราอาจจะเป็นสั่งผ่านแบบจอสัมผัส ซึ่งมันอาจจะทำให้อะไรครับ เกิด เกิด value chain กับองค์กรของเราว่า เออ มัน มันมีความทันสมัยลูกค้าเขาอาจจะนิยมชมเชยนะครับ ซึ่งถ้าทำได้ทั้งหมดที่ว่ามา มันก็จะสามารถทำให้เพิ่มมูลค่าให้กับองค์กรของเราได้ สาม สาม ประเด็นใหญ่ๆนะครับ ซึ่งทางธุรกิจเขาจะมองเป็น สาม ระยะ อันแรกคือลดต้นทุนได้ อันที่ สอง คือได้เปรียบในการแข่งขัน อันที่ สาม คือสามารถบริหารจัดการนะครับ ได้ดีนะครับ นี่คือ สาม ประเด็นเลยที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าทั้ง เจ็ด ข้อที่พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยสามารถทำได้ไปในทิศทางบวกนะครับ ทีนี้มาสรุปนิดนึงในส่วนของวิวัฒนาการนะครับของตัวระบบสารสนเทศเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเห็นไหมครับ พวกเราจะเห็นภาพว่าเริ่มต้นข้อมูลธุรกรรมก็คือข้อมูลธรรมดานี่แหละที่เราไปซื้อของ หนึ่ง ชิ้น สาม ชิ้น ห้า บาท สิบ บาท อารมณ์เหมือนกับอะไรครับ ให้ให้เราจินตนาการคล้ายๆเหมือนกับเรากองของอยู่บนเคาน์เตอร์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วเขาก็ยิงตึ๊ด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 นะซึ่งแต่ก่อนมันยังไม่มีเนาะ มันอาจจะเป็นแบบเขียนหรือจดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นคอนเซปต์ของตัว ที พี เอส ถัดมาปุ๊บพอมีข้อมูลก็อยากจะมีสรุปมากขึ้นอ่ะก็มาทำเริ่มเป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับอ่ะก็เริ่มมีกราฟมั่งมี เป็นแบบกราฟเส้นกราฟแท่งกราฟวงกลมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถัดมาปุ๊บก็จะเริ่มเริ่มมีอะไรครับ มีมีฟีเจอร์ข้อมูลอื่นๆ นอกจากกราฟเพื่อเอามาให้คนที่ดูข้อมูลเนี่ยตัดสินใจเพิ่มเติมได้นะครับ จากข้อมูลที่มีมาก็เริ่มเริ่มพัฒนาให้มันอัจฉริยะขึ้นในฝั่งนี้ นะในส่วนของ เค เอ็ม เนี่ยก็เริ่มจัดเก็บแล้วครับว่า เอ๊ะ ที่เคยเคยตัดสินใจกันมาด้วยด้วยปัญหาแบบนี้เนี่ย ตัดสินใจว่าอะไรนะอ่ะมาเก็บไว้ใช่ไหมครับ เก็บไว้ แล้วก็พัฒนามาเป็นระบบอัจฉริยะนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะใกล้เคียงกับพวก อี เอส นะครับ พวก Expert System นะ นอกจากที่จะมีข้อมูลสรุปแล้วก็จะมีข้อมูลแนะนำจากระบบมาให้เราด้วยนะครับ ก็ยิงยาวขึ้นไปคือเป็นระบบสารสนเทศบนเว็บ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมันก็อยู่บนเว็บอยู่แล้วนะครับ แต่ในอดีตอาจจะมีอย่างเช่นเป็นแค่แบบแพลตฟอร์ม Windows เฉยๆนะครับ หรือเป็นในส่วนของตัวที่ที่เป็นเว็บเทคโนโลยี แต่ว่าเป็นแบบอินทราเน็ตก็มีนะครับ คือข้างนอกใช้ไม่ได้นะครับแต่ยังไม่เป็นออนไลน์ นะครับ นี่ก็คือประมาณลักษณะของข้อมูลที่ที่มีมานะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูดูตัวส่วนของตัวระบบสารสนเทศที่ถ้าเกิดเราแบ่งตามตามฟังก์ชันนะครับจะเห็นว่า ถ้าใช้ในการตัดสินใจก็พวก MIS ดี เอส เอส ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นทรัพยากรบุคคลนะก็จะเป็น เอช อาร์ นะพอเราดูง่ายๆคือมันก็จะมี ไอ เอส ตามหลังนะครับ เปลี่ยนข้างหน้าจากตัว M เป็นตัวอะไรเท่านั้นเองนะครับ การผลิตก็ P ใช่ไหมครับ ตลาดก็ เอ็ม เค นะครับ การเงินก็ F นะครับ ทางบัญชีก็ A ง่ายๆนะครับ อันนี้คือแบ่งตามฟังก์ชันหน้าที่เลย นะครับ แล้วก็ลักษณะของระบบสารสนเทศที่ที่มีการใช้แบบทั้งองค์กรนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้อย่างเช่น ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ก็จะเป็นซอฟต์แวร์แบบอะไรครับ แนวยาวนะครับ แนวยาว ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ เป็นการรวมข้อมูลทุกๆอย่างภายในองค์กรนะครับ มาไว้ในส่วนของตัวระบบตัวนี้ แล้วก็ระบบตัวนี้เนี่ยใช้เพื่อในส่วนของการตัดสินใจในภาพใหญ่ และก็มิติในด้านต่างๆนะครับ เช่นพวก อี อาร์ พี นะครับ ใช้ในการบริหารทรัพยากรขององค์กร หรือ ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยคือใช้ในการจัดการลูกค้านะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับ ระบบสารสนเทศที่ที่เชื่อมโยงระหว่างองค์กรเช่นอะไรครับ ก็อย่างเช่นเรามีสองสาขาเนาะสองสาขานี่จะใช้ข้อมูลร่วมกันได้ยังไงนะครับ เช่น ข้อมูลไปไว้บนคลาวด์ไหมนะเวลาใช้ก็ connect เข้าไปที่คลาวด์เลย ไม่ว่าจะอยู่สาขาไหนก็ใช้งานได้นะหรือ จะเขียนแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปแล้วให้ใช้ได้ทั้งสองสาขา นั่นคือลักษณะ ของการเชื่อมโยงสารสนเทศระหว่างองค์กรนะครับ เพื่อให้เกิดเกิดการเชื่อมต่อและเชื่อมโยงของข้อมูลให้มีประสิทธิภาพนะครับ เกือบท้ายๆนะครับ <coughs> ขออภัยครับผม เกือบท้ายๆเราก็มาดูว่าพอเราผลิต นะผลิตสารสนเทศมาถึงตัวสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาดูว่าแล้วสารสนเทศที่ดีมันมันมีลักษณะอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยคือมันมันต้องมีความถูกต้องนะครับ มันต้องมีความถูกต้อง เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้ามันไม่มีความถูกต้อง แล้วเราเอาไปตัดสินใจ การตัดสินใจครั้งนั้นมันอาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ สารสนเทศต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ ลักษณะเช่นนี้คืออะไรครับ หมายความว่า ถ้าถ้าเราทำเป็นแดชบอร์ดนะครับ ณ วันนี้ดูเป็นกราฟ เป็นกราฟแท่งอยู่นะครับ แต่ว่าเราอยากเห็นเป็นลักษณะของแบบสัดส่วน มันจะต้องสามารถแบ่งเป็น แปลงมาเป็นกราฟ กราฟวงกลมได้นะครับ หรือดูข้อมูลจากกราฟแท่งนั่นแหละ แต่สามารถฟิลเตอร์ดูได้เฉพาะ อย่างเช่นอาจารย์อยากดูเฉพาะรายการสั่งซื้ออย่างเดียว จากตอนแรกเป็นข้อมูลกราฟที่มีสั่งซื้อมีขาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องมีความยืดหยุ่นนะ ต้องน่าเชื่อถือนะครับ ความน่าเชื่อถือมาจากอะไรครับ ก็ต้องมาจากแหล่งข้อมูลนำเข้านั่นเองว่าเอามาจากไหนนะครับ เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ หมายความว่าอะไรครับ มันต้อง refresh นะครับ มันต้อง fresh นะครับ คืออะไรเอ่ย มันต้องใหม่เนาะ ไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจในปี หกห้า เนาะ แต่เราใช้ข้อมูลในปี เช่น สามสิบห้า อย่างเงี้ยมาใช้ในการตัดสินใจในในปี หกห้า อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ สุดท้ายก็ต้องตรวจสอบได้นะครับ ว่าข้อมูลตัวนี้เราเอามาจากไหน คือเราจะต้องใส่แหล่งอ้างอิงด้วยนะครับเนี่ยประโยชน์ของตัวสารสนเทศถ้าเกิดทำได้ทั้งหมดคืออะไรครับ ง่ายๆเลย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นด้านไหนทั้งสิ้นนะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยลองทบทวนเนื้อหานะครับ โดยการทำแบบฝึกหัดนะครับ ที่อาจารย์มีให้ไว้นะครับ ก็สงสัยประเด็นไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ทั้งในส่วนของช่องทางส่วนตัว แล้วก็ช่องทางที่เป็นในส่วนของห้องเรียนออนไลน์ที่เราอาจารย์กำหนดเอาไว้ให้นะครับสำหรับในส่วนของตัว chapter นี้นะครับ คงเอาไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมทบทวนในส่วนของคลิปวิดีโอด้วยนะครับ สวัสดีครับ